นะครับ
อีกรอบหนึ่งก็น่าจะเต็มครับ
อืมอีกรอบไม่เต็ม
อืมใช่ใช่ ก็อ่ะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วพี่ไปดูปลากัน
ครับ
เป็นไงมั่งพี่
อ่าครับ
ไหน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 โอ้โห
นี่คือไปยี่สิบโลแล้วนะ ถ้าไม่ถ้าไม่เอาไปก็คือกลับบ้านกลับบ้านตั้งแต่นานแล้ว
อันนี้ อันนี้น่าจะเกินใช่ ใช่ใช่
เขาเอาไปยี่สิบโลแล้ว
แล้วดู ดูครับนี่ไม่ใช่ไซส์เล็กนะพี่พี่นี่
ใช่ครับไซส์ใหญ่
ดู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 ไซส์ใหญ่ดิไอ
ถ้าเราไม่
ดูไซส์ใหญ่ดูไซส์
ส่งไปต่างจังหวัดก่อนก็คงกลับบ้านแล้วแหละแบบนี้
ใช่ใช่ครับก็ฝากผลงานด้วยครับ
ต้นคนวันแฮป
แหที่เราใช้นะครับจะเป็นแหแปดศอกห้าเซนต้นคนหว่านแหนะครับ
ครับผม
ใครสนใจก็ อ่าสั่งได้ที่เพจต้นคนหว่านแหครับผมเพจจริงจะเป็นเพจหนึ่งแสนคนดูนะฮะ
หนึ่งแสนคนคนดูครับผม
ถ้าต่ำกว่าหนึ่งแสนนะเพจปลอมนะครับผม
เพจปลอมครับ
อ่าแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับก็จะเป็น Shopee
Shopee Lazada ครับ
ครับผมก็ชื่อต้นคนหว่านแหครับใครสนใจครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะครับผม
ครับ มีทุกขนาดครับผม
ทุกขนาดขนาดอะไรบ้างพี่
ครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ครับผมไม่
มีหกศอกแปดศอกสิบศอก
หกศอก แปดศอกสิบศอก
จะมีสองเซนสามเซน
สามเซนสี่เซนห้าเซน
สี่เซนห้าเซน
หกไม่มี
หมดแล้วครับ
ครับผมหมดแล้ว
โอเคก็ฝากผลงานด้วยครับกับช่องทอมesyfishแล้วก็ทีมงานต้นคนหว่านแหพี่มณีแล้วก็พี่สากลิ้นสากนะครับผม
นายลิ้นสากครับผม
พี่นายลิ้นสาก
สากลิ้นสาก
ครับผมก็สวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาดูครับ ปลา ปลา ปลา
วันนี้ใช้แหของอะไรพี่
แหของต้นคนหว่านแหครับผมวันนี้เราก็จะใช้แปดศอกห้าเซนนะครับผมหว่านโดยนายลิ้นสากครับ
มาดูกันครับผมมา
สวัสดีครับ
พี่นายลิ้นสากนะครับผม
นายลิ้นสากครับผม
ปลาไปหมดแล้ว
มาดูกันครับผม
มาหายปวดแขนแล้ว
หายปวดแขนนะ
พูดเร็ว
อุ้ยแปดสองเซน
น้ำเดือดมีน้ำเดือด
เฮ้ยน้ำเดือดเว้ยน้ำเดือดเว้ย
น้ำเดือดครับผมท่านผู้ชมดูดูน้ำเดือดดูดู
โอ้
ดูน้ำเดือด
น่าเดือด โอ
น้ำเดือดโอ้โห
เฮ้ย เอ้า
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยโตครับโต
ระวัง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 
โอ้ยโอ้ย
ลงครับพี่ลงครับลงพี่นายลง
โอ้แหเราไม่มีแล้วนะครับ
ระวังนะระวังนะอย่า
แหเราหมดแล้ว
เอาโทษนี่หว่า
ดึงนะ หน้าท่อนะครับพี่นาย หน้าท่อนะฮะ โอ้โห้
โอ ยเป็นไงเล่าน้ำเดือด
ช็อตแรกก็โอเคแล้วครับ
น้ำเดือดนะครับน้ำเดือด
มาดู มาดูมา
เฮ้ย
ท่านผู้ชม
ดูใกล้ๆนี่มาดูใกล้ๆนี่ครับ นี่ฮะปลาหมอคางดำก็ตัวใหญ่ปลานิลไซโบนะฮะ
เป็นไงครับ หมาแล้วครับช็อตแรกครับ ได้สวยครับ
พี่มณี
นี่ครับผมบอกเร็วบอกเร็ว
<laughs> แล้วคนดูก็ถามว่าเสียงพี่เมนีเป็นอะไร
โอ้โหพี่มณีเสียงหล่อนะฮะ
โอ้เสียงโหล
นี่ออกตาขาดนะครับโอ้ยรูขาดโอ้โ
โอ้
<laughs>
ยนี่ฮะ
หออกรูขาดนะ
ตัวใหญ่นะนี่
เขามีแต่อะไรชีเสียงหล่ออันนี้พี่มณีเสียงหล่อ
เสียงหล่อพี่มณีเสียงหล่อโอ้โห
ตอนแรกเราก็จะว่านสองคนนะแต่เผอิญแหมันขาดไปแล้วขาดรูต้นนี้
เผอิญเหขาด
เราก็เลยว่านไม่ได้เพราะปลามตัวนี้
โอ้ เออ
เดี๋ยวจบเลย
เออ
มีแปดเซนนะครับ
แปดเซนนะฮะแปดเซน
เอา
แปดเซนอยู่นะอยู่
อยู่ครับแปด
แปด
แปด
แปดเซนแปดสิบเอ็ดศอกไง
สิบเอ็ดศอก
อ๋อ
แต่ไหวลูกไหวเนี่ย
ผืนใหญ่
แหใหญ่นะฮะ นี่ครับปลาโคมแรกเรา
แต่แหใหญ่กับผมนะว่านถ้า จะว่าแบบนี้ไม่ได้วะ
โคมแรกเราพี่เป็นไง
ครับผมนี่นะครับทีทีเดียวนะครับสิบกว่าตัวนะครับผมก็ ใช้ได้อยู่นะครับแปดต่อห้าเซนนะครับผมแต่ต้นค้นวันแหครับผมนี่นะครับ
นี่ฮะ ใครที่สนใจครับนี่เลยครับผม เราก็จะมีเก็บปลายทางด้วยครับก็คือ Lazada Shopee ครับตอนนี้เรามีหมดแล้วนะครับผมถ้าใครอยากได้ด่วนก็สามารถ อ่าเข้าไปที่เพจต้นคนหว่านแหได้นะครับผม เพจจริงคนติดตามหนึ่งแสนนะฮะ อุ้ยดูปลาวิ่งออกไปสิพี่นี่ หน้าท่อวิ่งไปเมื่อกี้เห็นไหมบู๊บบู๊บเนี่ย
น้ำกระแทกน้ำ
โอ้ <laughs> พี่นายครับมาดูพี่นายลิ้นสากกันต่อนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ที่ใช้ก็แปดศอกห้าเซนนะฮะ
ไม่แตกแน่พี่ พี่พี่เอาแหออกให้หน่อย
เอาแล้วพี่นายบอกว่าไม่แตกนะครับ
ดึง
ตั้งค่า
มาดูกันต่อครับ
แหดีครับว่า
พี่นาย ไปแล้วโอ้โห
มีคนรอบประกบตรงนี้อีก หน่อยนึงก็เอา
ดูใกล้กัน
มีน้ำเดือดนะครับ
มีมีตัวพี่มีตัว
อุ้ยตัวตัวเยอะอยู่ มีไหมอ้าว
ไหน เอากี่ตัว
ตบไปดิ
โอ้ยหลายตัวอยู่พี่มีอยู่มีอยู่มีอยู่ปลาหมอคางดำก็มีนะครับ
หลายตัวอยู่นะ
ปลาหมอคางดำก็มี
สองทีก็สองโลอ่ะ
สองทีก็สองโลนะพี่วันนี้
ใช่นี่โลกว่าแล้ว
โลกว่าแล้วฮะ นี่มีปลาตะเพียนด้วยนะ นี่นี่มีปลาตะเพียนด้วยครับ
ไปจะรถมาแล้วครับหลบรถนะครับผม
ปลาหมอคางดำ ปลาที่เราก็ได้ก็จะมี ปลานิลปลาตะเพียนนี่
ยกยกยก
ปลาตะเพียนนี่ฮะนี่ปลาตะเพียนนะฮะปลานิล หว่านโดยพี่นายลิ้นสานะครับแหที่เราใช้ก็เป็น แหของต้นคนหว่านแหนะครับกับทีมงาน พี่มณี
แปดศอกห้าเซนครับผม
แต่สองหกเซนที่ไหนพี่
ห้าเซนครับ
ห้าเซน
ครับ
อยากได้แปดต่อหกเซนเลย
เออ โอเคครับผม
อา
สิ่บศอกห้าเซน
ใช่ครับผม
up level ใช่ไหมพี่นาย
ครับ
พี่นายบอก up level เมื่อวานเนี่ยปวดแขนอยู่บอกว่า up level นะฮะ
พร้อมไหมครับ
ครับผม
มาครับมาดูครับ โคมนี้ ว่าจะมีตัวหรือมี
โอ้ยเต็มแม็กอะ
งานสวยเลย ถามบอกโอ้วันสวยจัดเลย
สวยมากครับ เฮ้ย
นั่นไงครับ มีตัวหรือจะมีตอ
มีตัวใหญ่ครับโอ้ยมาทั้งตอเมื่อกี้
มีตัวนะครับ
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ นี่ แต่สองห้าเซนเรานะครับผม
อันนี้เป็นที่โล่งอยู่เดี๋ยวเจอที่
ใช่พี่นาย
ที่ที่มีผักตบมียาสักหน่อยแบบแอบ
อืมโล่งโล่งก็ได้ตัวใหญ่นะ
ๆใช่ครับ
นี่
โล่งในตัวขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวมีช็อตเด็ดให้ดูครับ
รอช็อตเด็ดนะฮะพี่นาย
ครับผม ช็อตลงน้ำครับแกะ
นี่ฮะโอ้ยพี่นี้บอกว่าสองโลแล้วฮะสองที เมื่อกี้กี่ที สามทีมาดูนะเนี่ย
ดูปลาสายสวยครับ
โอ้ สวยงามครับ ดูพี่นายกันต่อนะฮะ พี่นายจะได้กี่ตัว พี่นายชอบเล่นอะไรยากๆนะฮะ
ให้ดูของดีครับ
อ่ะพี่จัดไปครับผม รอชมครับ หวานในป่านะครับผม ไปแล้วโอ้ยเต็มแม็กครับผม โอ้ยมาดูมาดูมาดูใกล้ดู ดูใกล้ฮะ ปึ๊บปึ๊บ
อุ้ย
ปึ๊บอุ้ยอุ้ยไซโบ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย ตัวใหญ่ครับ โอ้โหดูดิ
โอ้โหปลามันเยอะ
โอ้ ยดูดูดูไซส์
โอ้โห
ดูดิมาดู
โอ้โห
นี่
โอ้โห
หมดแรงกับเสียงหูเนี่ยแหละผมอะ ป๋าตื่นมาแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ตกใจเลยนะตกใจอะไรพี่
ตกใจเสียงหู
ตกใจคนนะฮะผมโอ้โห นี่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 พี่มนี่พี่มนี่
สองหลังสองหลังร้อยโล
ปลาตะเพียน ปลาหมอข้างหลังว่าตัวใหญ่นะฮะ โอ้
อืมร่วงดูปูนแตก
โอ้ยนี่นี่นี่ครับผู้ชม ตัวไม่เล็กๆนะดูดิ โอ้ยแต่ยังไงก่อน
ปุ๊บปุ๊บ
มาดูปลาหมอคางดำดิโอ้โห ใหญ่มาก
ปลาแขกก็เนี่ย คางแบบเขาเขาดำปีเลยอะ
นี่ปลาแขก
ปลาแขกครับปลาแขก
คอคอมันเป็นไงพี่
ฮะ
คอเป็นไง ปลาแขกอะ
คน <laughs> อันละ
พี่นี่อะไรนะ
เกือบสองโลเลยนะ
ไหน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 ขอดูหน่อยดิ
ดูดูเดียวทีเดียว นี่ครับดูไตปลานะ
โอ้ทีเดียวครับเกือบสองโลนะครับผม แจมครับ
ครับ
ดูกันต่อฮะพี่นายพาลุยนะฮะ
หมุด หมายมุ่นครับหมายมุ่น
มุ่นมุ่นอย่างเดียวฮะ ไปนี่ฮะ โหหวานแหกันทั้งที่นะ บุกป่านะฮะ
เอ้ามันมีทางออกตรงนู้นเนี่ย
โอ้ย อุ้ยดูปลานี่เลย
น้ำหวันครับน้ำหวัน
น้ำวันนะ ไม่รู้นะฮะตอนนี้เราเข้าป่ากันนะฮะ ไปครับ ดูพี่นายกันต่อครับ แห่ต้นคนหวานแหไปแล้ว โอ้ย โดนไหม อุ๊ยหวานเจี๊ยบไหมพี่หวานเจี๊ยบไหม
อุ้ยมีขึ้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นแรงนะวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีหวานเจี๊ยบไหม โอ้ ย
อุ้ย
โอ
อุ้ย้
ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ดูซ้ายดิ โอ้โห
อุ้ย หวานเจี๊ยบ
ไซส์ไซส์ใหญ่ไหม
ไซส์ใหญ่มากครับ
ส่งให้กุ้ง เป็นไงครับผมหมายมุ่น
โอ้โห
หมายมุ่นครับหมายมุ่น
สุดยอดครับ
ดูดิ
สุดยอดครับ
ของ
หวานเจี๊ยบเลยเลย
บุก บุกป่าอย่างเดียวแล้วพวกเราดูดิ กว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับผมพวกผมนี่ลุยจนเต็มที่นะฮะก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ TikTok YouTube Facebook นะครับ นี่ โอ้
ไงไปสวยไหมผมบอกแล้วมาหาผม
ย
ไม่มีผิดหวังครับมันใช่มันต้องดูจังหวะด้วยไงครับ
ไม่มีผิดหวังครับ ใช่ พี่นายพี่นายบอกว่า
จังหวะแบบ
ไหนจังหวะไงพี่
จังหวะ
เออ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 
ตึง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  ตึง
เออ ไปแล้วครับลูกพี่แล้วฮะ
จังหวะอะไรวะเนี่ย
โอ้โหดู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 
หนุ่มนาพาเพลินเนาะ
เดี๋ยวส่งนี่ โอ้
ไปกลาง
โห
คมนี้คมนี้ต้องมีถึงสามโลเชื่อผมไหม
ไปใหญ่ น่าจะถึงครับพี่
ไม่ไม่เชื่อไปชั่งกันเลยสองตัวโลสามตัวโล
ใช่ครับสามตัวโลครับพี่มณีบอกว่าสามตัวโลนะฮะ
ใช่ครับ
รถล็อกยังครับผม
คุณเจียอยู่นี่แล้ว
อ่า
วันนี้คุณเจียอยู่นี่
นี่คุณแจอยู่นี่นะฮะวันก่อนนะพี่
คุณเจียอยู่นู่น
<laughs> ตอนนี้ครับมาดู ว่าจะใหญ่ไปไหนฮะเนี่ย
แบบขึ้นน้ำบุบบับบุบบับเลยอะ
ใช่ครับใช่ ใหญ่มาก
โอ้โหล่วงดิ
โอ้โหล่วง
อย่าอย่าไป
ปูนร้าวเลยโอ้โห
โอ้
อย่าเผยล่วงใต้ตีนนะ
โอ้ตายแล้วครับอย่าตรงนี้ตัดตัดออกนะครับเดี๋ยวเขาเทศบาลให้มาทำปูนให้เขาใหม่
เป็นไงพี่ ใช
หัวแตก
ปูน่แตกครับผม
ปูนแตกใช่ไหมพี่ ดูนี่ โอ้โห พี่ตัวใหญ่มากไหนโชว์หน่อยดิ พี่ โอ้โห
นี่ครับ
โอ้โห ดูใกล้นี้ สามตัวโลฮะสี่ตัวโลฮะ
ใช่สี่ตัวโล
สี่ตัวโลไซส์นี้สี่ตัวโลฮะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณสักยี่สิบโลแล้วเนี่ย เกือบยี่สิบโลแล้ว
นั่นอีกตัว อันนี้ยี่สิบโลอยู่ที่รถก็ประมาณร้อยแปดสิบโลอ่ะ
อุ้ย ร้อยแปดสิบโล ลบสิบ เออไป เดี๋ยวเราก็ไปชมกันต่อนะฮะเดี๋ยวพี่นายจะเข้าหลุมอีกแล้วหลุมไหนพี่
หลุมนี้ไม่เอา ครับเอายังครับผม
ไป ลุยกันต่อ
เดี๋ยวครับรอพี่มณีไลฟ์สด
ต่อนะครับเมื่อเช้านี้ไม่ได้ไลน์นะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้หนึ่งลังโฟมนะครับเต็มๆนะครับตอนนี้เราก็มาดูกันต่อนะครับหมายหมายมุ่นนะครับ
โอ้ หมายมุ่นนะครับผม
หมายมุ่นครับผมนี่ครับ แปดศอกห้าเซนครับ
โอ้จะถึงไหมเนี่ย
น่าจะถึงอยู่ ผมเชื่อใจลูกพี่
พี่เดินเหยียบอย่างนี้ไปหน่อย เดินเหยียบอย่างนี้ให้ผมหน่อย ไม่ตื่นหรอกปลาอยู่ในน้ำไม่นะ
ปลาอยู่ในน้ำปลาไม่ตื่นใช่ไหมพี่
ครับ ไม่ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่นปลามันไม่ได้ลอย
ปลาไม่ได้ลอย
ถ้าปลาลอยอ่ะ
มันจะตื่น
นี่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ผมก็จะจัดแจง
อ่านี่ฮะ นี่ฮะคือเขาจะทำพื้นที่วานนะครับ
ทำพื้นที่มาใหม่ครับผม
ทำงั้นมันไม่แตกครับ
อ่า
ไปครับแปดศอกห้าเซนลงน้ำครับผม
ไอ้
เอ้ย
ไปแล้วโอ้ย
บานนะ
เดี๋ยวค่อยบานนะ
สะดุดนิดนึงครับไม่เป็นไรฮะ
บาน ให้ไปครับ
ให้อภัย
มีตัวหรือเปล่านะเมื่อกี้เราไม่ได้ไล่นะโอ้โหสองทีก็เต็มครับ
อุ้ยมาอย่างนี้ มาอีกแล้วครับ
ตัวอยู่ครับไหน
มีไหมมีไหมพี่นาย นายมีเจอตัวไหม
มีมีมีครับ
โอ้ยมีอยู่ครับปลาหมอคางดำ
มีอยู่ เนี่ยไม่บาน
อ่าแหไม่บานนะเดี๋ยวเราเอาใหม่ฮะ
สิ่งนะครับผมดีนะผมเอาไปแก้ไว้เมื่อกี้นี่
เมื่อกี้เราเข้าไปข้างในนะครับผม นี่ได้สองแต้ม
ใส่ปลานะ
ได้สองแต้มนะครับ
สามตัวโลครับสี่ตัวโลครับมีแน่ครับไข่ปลานะครับอ้วนตุ๊บ
ปลาที่เราได้ครับนี่โอ้โห เดินมาไม่ถึงร้อยเมตรเลยนะฮะ พี่นายบอกว่าสามโลนะ
ได้ขึ้นมาจริงเนาะ
<laughs> รอดูกันครับผม
สวัสดีครับหนึ่งคนดูใครดูไม่รู้เสียงเรียก้
โอ ยผมนี่แหละ
กดเองดูเอง
<laughs> เออไงล่ะ
เดี๋ยวครับ
แจมครับ
วันนี้เราไม่หว่านเรามาเก็บอย่างเดียว
เก็บอย่างเดียวฮะมาท่อ
เมื่อวานเรามาหว่านแล้ว
พี่ปนี กี่โลตัวเนี้ย กี่โลกี่โลคมเนี้ย
ผมนี้ไม่ต้องเอาเยอะเราเอาทีละครึ่งโลพอ
อ่ะครึ่งโลนะ
อู้ปลามันลอยนู่นครับดำนู่นเลยนะครับ
อุ้ยเอาพี่มณีเห็นปลานะฮะพี่นายหวานแล้ว
เห็นหรือเปล่าครับไปแล้ว
ไปแล้ว โอ
สวยงาม้มาก
ยสวยงามครับ
เนี่ยสอนก็มือเลยการมันแห่ดูเราเลย
โอ้ ย เต็มไหมเต็มไหม
ไม่เดือดน้ำไม่เดือด
เดือดไหมเดือดน้ำเดือดไหม นายน้ำเดือดไหม
มีขึ้นอยู่มีขึ้นน้ำอยู่
เดือดไหมเดือดไหมเดือดไหม
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไหนไหนไหน
ตัวอยู่มันหีบไปแดกก็ดูเลย
โอ้มีตัวครับไปดูดูดูกัน
นี่นี่โอ้โห
นี
น่
ปี่ ลาหมอคางดำนะครับ
โอ้โห
โอ้โหตัวใหญ่
หมอคังดังนะครับ
นี่
หลายตัวเลยนะนี่ครับ
คางดำนะครับผม อ้าว โอ้ยปลาตัวใหญ่ขึ้นอยู่ตรงนู้นนะฮะ เต็มแห่ไหมพี่เป็นไง พี่นาย
ตามอยู่ตามอยู่ที่ท้ายปลา
เต็มแห่ไหม
อยู่เบอร์ที่
ยังไม่รู้ครับ
เต็มแห่ไหม
ไม่ขึ้นเลยครับไม่ขึ้นน้ำเลย
น่าจะไปหมดเนี่ย
น่าจะเยอะนะ
ตามอยู่รอบปลา
หมดนะครับ ไม่เจอตัวนะฮะ นาย
ครับผม
ไม่มีตัว
ไม่มีตัวครับใจเย็นครับ
อะไรนะพี่นาย
สุ่มเจ็ดสุ่มแปดครับ
ถึงไหมถึงไหม
หน้าไหนได้มาได้
มีแล้วไม่ได้
อันนี้เราก็เดินหว่านแหกันนะครับผม
ชอบมุ่นกันเลย
ชอบมุ่นครับ ชอบมุดนะครับ
สายป่านะพี่
เนี่ยมันโอ้ยนกเนาะ แล้วผมจะดึงมาไงล่ะอันเนี้ย มันบานไม่ได้ตรงเนี้ย
รู้ว่าไม่ข้างในก็ว่ามันได้
อ่ะลองดูครับ
ลองดูครับผม
ประมาณห้าหกเมตรนะ น้ำนะ
ใช่ พี่นายชอบเล่นอะไรแปลกๆอ่ะ
ไปเลย
ไปแล้วโอ้ยพอดีเลยฮะ
ต้นไม้
ติดต้นไม้นิดนึง
อันนี้เป็นลูกป่านู่นมันถูกปาก
โอ้เช็คอินไหมเนี่ย
ไม่เช็คครับตรงนี้ผมเคยบาน
เคยหวานใช่ไหมพี่
ครับ
ผมว่าปลาไม่มีตรงเนี้ย
ฮะ
เฮ้ยมีตัวตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ด้วย
โอ้โห
ปลาเน่าก็มีครับ
โอ้โหพี่นายบอกเหนื่อยนะ ตัวนะครับ ทุกพี่ก็อยู่ข้างในนะฮะเขาบอกขยะเยอะนะฮะเนี่ยเคลียร์ก่อน
ปลาไหม
โคมเมื่อกี้ที่เราได้นะครับผมกับพี่นายนะฮะ
ปลาก็มีครับ
ตรงไหนแกก็หวานได้หมดนะครับ ยอดอ่ะพี่อ่ะ
เนี่ยครับ
โอ้ย แจมครับแจมแจมแจม
ตัวครับ สามตัวทั้งช็อกเกอร์
สามตัวช็อกเกอร์นะ ดูกันต่อฮะ พี่นายบอกว่า
ดูครับ จะล้างแหด้วยครับ
เห็นปลาขึ้นอย่างเงี้ยฮะจะล้างแห ไปแล้ว โอ้ย ได้ไหมพี่นายเจอตัวไหม
อุ้ยกระโดดอุ้ย
มีใช่มีไหม
กระโดดกระโดด
กระโดดใช่ไหม
กระโดดครับ
ไหนไหน ไหน หน้าท่อฮะ นายบอกกระโดดฮะโอ้ย โอ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห
เดี๋ยวผมล้างเท้าครับ
เต็มอีกแล้วครับผม
โอ้โหน้ำน้ำปีแล้วทีนี้
ข้างขวาไงล้างได้
นะครับสรุปปลาครับ อ่าที่ไหนเนี่ยเนี่ย
สะเซิงเซา
สะเชิงเทราครับ
เออมาดูฮะ
หวานประมาณอ่า ยี่สิบครั้งครับเนี่ย
ใช่ใช่
ประมาณยี่สิบครั้งอ่ะ
มาดู
ถึงแล้ว
ไม่ประเมินไม่ถึงครับเนี่ยครับ
นี่โอ้โหดูฮะผู้ชม เยอะมากครับอันนี้กล่องแรกก็เต็มไปแล้วนะฮะ
ครับ
อันนี้กล่องที่สองดูไซส์ใหญ่
อันนี้ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะคือใส่นี่ไปแล้วด้วยรอบหนึ่ง
ใช่รอบแรกครับโอ้ถ้าไม่ใส่นะพี่มณียกไม่ไหว
ครับผม ไม่ใส่ก็ ยกไม่ไหวครับ
ไปปลานะ
ไหนพี่มณี
สดเลยนะดูดูจะเป็นด้วยนะ
โอ้โหดินดึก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 เลยฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตำมือ
ตามมือเรียบร้อยนะฮะก็ฝากผลงานด้วยนะครับวันนี้ใช้แห
ครับ แปดศอก อ่า ห้าเซนครับ
ห้าเซนอ่าของต้นคนหว่านแหนะครับ
ครับ ต้นคนมาแหนครับผม
ใครสนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจต้นคนหว่านแหครับเพจจริงจะอยู่ประมาณหนึ่งแสนคนนะครับ
ครับผม ครับ
ถ้าต่ำกว่าหนึ่งแสนก็ เพจปลอมนะครับผม
เพจปลอมครับ
แล้วก็จะมีเก็บปลายทางก็จะมี Shopee Lazada นะครับใครสนใจครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเลยนะครับผม
ครับ
ฝากผลงานด้วยนะครับไปพี่นาย
ครับ
บ๊ายบายครับพี่มณี
บ๊ายบายครับ
ไปครับผมไปดูต่อ
อ่าครับบ๊ายบายครับผม หมายสวยๆครับวันนี้
วันนี้บอกแม่งปลาตัวสวย